ตอนนี้ผมกำลังจะปาทุกคนไปแถวดอยล้านนะครับ นี่คือ ตรงนี้คือดอยจ๊างนะครับ ก็จุดกำเนิดคาเฟ่ก็อยู่ตี้ดอยจ๊างนี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้ฮิตๆ เดี๋ยวนี้เป๋นดอยล้านนะครับ คาเฟ่นัก มีฟาร์มแกะตวยนะครับ แต่โดยรวมก็ว่าดอยช้างนะครับ ปาคนไปดูเส้นตางแล้วกั๋นนะครับ ครับ ออกจากดอยจ๊างไปดอยล้านเนี่ย เป๋นแบบใดนะครับ กาแฟดอยจ๊างนี่ข้างนี่นะ เมื่อกี้บิดถึงเนี่ย ดอยช้างคอฟฟี่ แต่หนตางนี้จะสบายหน่อยกว่าหนตางตะกี้นะครับ ตะกี้นี่หนตางจะค่อนข้างจะแบบ <laughs> น่ากลัวหน่อยนะครับ โอ้โห ก๋ำแปงนี่เป๋นปลูกกะหล่ำนะครับเนี่ย กะหล่ำกั๋น นี่ตางเข้าสบายครับ เดี๋ยวจะไปคาเฟ่ UN ก่อนนะครับ U and ME นะครับ อันนี้ยังบ่เกยไปนะครับ จะไปครั้งแรกนี่แหละ ก้อยขับนะฮะ จะมีโก้งหลายโก้ง ยนต์ขับได้นะครับ แถวนี้ดอยจ๊างเนี่ย หลายๆ คนมาเตื้อนึ่งต้องตระเวนเก็บคาเฟ่ หลายๆ คาเฟ่นะครับ ตี้ดอยจ๊างนะครับ เพราะว่ามาครั้งนึ่งเนาะ ผมเกยเก็บมาได้ห้าคาเฟ่ครับ แหมกิโลป๋ายนะครับ จะเถิงแล้วนะครับ คาเฟ่แรก ดอยจ๊างหรือดอยล้านนะครับ อยู่ใก้ๆ กั๋นนะครับ เพราะอยู่ละแวกเดียวกั๋นนี่แหละ โอ้
คาเฟ่ทั้งนั้นเลยอะป้าเลยอะ
คาเฟ่นักแต่
ที่ก็เห็นอะ
คือแอลวันข่าวก็ตื่นหมดนะครับคาเฟ่นะครับ
นี่ก็ บาโซ
เอาวัดโซ่นะครับได้ไปไหนจะไปก็ได้
ไปอะ
ไปแล้วนะเขาเคยไปแล้วเนาะ นี่วัดโซ่นะ อันที่อันแรกนี่คือเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ได้บาโซ
นี่อันแรกนี่นะเดี๋ยวนี้เป็นย้ายไปอยู่บนปุ่นนะครับ ขึ้นตรงบนขึ้นตรงนี้นะ จะวิวสวยเห็นดอยเนาะ มีนี่อันหนึ่งฮะ ยูการ์เด้นเนี่ยเคยมาแล้วนะฮะ คือเขาเคยมาแล้วเขาก็ เอาอย่าไปคาเฟ่ใหม่ๆนะฮะ เคยมาเห็นวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงแรกๆที่เปิดนี่โอ้โหคาเฟ่บนดอย จ้านี่ฮิตมากเลย ต้องพักเต็มคนก่อมเอวนัก เดี๋ยวนี้เปิดตี ดอยลาด แกทำให้ แวะตั้งปุ่นนี่ละ จะเข้าดอยจ้างละ ก็บอกให้มีคนเข้ามา นั่งเหมือนแต่ก่อนนะ
ได้เนี่ย
ไปผมหมดแล้วครับคาเฟ่ <laughs> เนาะ เนี่ย400 เมตรก็ถึงเลยนะครับ คาเฟ่แรก U and Me
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อันนี้มีอย่างนี้ คาเฟ่
ก็
ห้องน้ำ อ๋อไม่ห้องน้ำโอ้
ใจมาก
นี่ก็หมดนี่ก็ ถึงแล้วนะครับ U and Me นะครับ นี่ฮะ เขานี่ U and Me โอ้ขึ้นตรงนี้เนี่ย โอ้ขึ้นกำเนี่ยครับเนี่ย
อืมฉันละนะเนี่ย
โธ่ จันนี่เนี่ยชั้นนี่เนี่ย
ไปได้หรอ ไปได้ก่อนนะ
เดี๋ยวต้องค่อยๆขึ้นอ่ะ
ก็เก่งเข้าได้เลย
อีก 2 กิโลเมตรเลี้ยวซ้าย
ตังชั้นนั่นแหละครับ ต้องก่อยๆครับนะครับทุกคนครับ อยู่ตรงบนนี่ฮะ โอ้โห ถึงแล้วนะครับ U and ME นะครับ คาเฟ่แรกนะครับ เดี๋ยวไปตรงไหนครับจะถ่ายบรรยากาศให้กันครับ